สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ กับบรรยากาศสงกรานต์วันที่2ครับ เป็นวันครอบครัวเนาะ ว้า โทษด้วยครับเสียง ก็เป็นวันครอบครัวครับมื้อนี้ก็เป็นวันรวมญาติพี่น้องทางไกลก็มา เป็นห้วยธรรมชาติครับอยู่หลังหมู่บ้าน ก็ไปพากันมากินข้าวปลากันครับ ตามวิถีชนบทลาวเฮา บรรยากาศก็มีแต่ญาติพี่น้องครับ ลูกหลาน ลงมาเล่นน้ำกันครับ ในวันสงกรานต์ ก็มาย่างเบิ่งบรรยากาศครับ ครับจะเป็นห้วยธรรมชาติครับ ยาวขึ้นไป ลูกหลานก็ลงเล่นน้ำเนาะครับอยู่ไกลๆ ฟังพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็กินข้าวกินหยังจะหากับข้าวมาเฮ็ดกินครับ บรรยากาศวันครอบครัวเฮา ก็อย่างหยังจะเฮ็ดกินครับมื้อนี้ เป็นวันแห่งความสุขครับ โดนๆปีละเทื่อครับได้มาพ้อกัน เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศครับ เป็นน้องเมียครับ มีหยังกิน เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินเฮาว่ามีหยังแหน่ แม่ครัวเฮาได้หยังกิน ครับ
เรียกเราแล้วกิน กินอยู่เบียร์แต่ว่าเราบางย่ามาแล้วกิน เบียร์แล้วก็จิ๊บ
ทางนี้ก็ย่างหมูกันฮะ ย่างหมูย่างปลา สบายดีฮะ
มาบ่ได้
อุ้ยมาได้โดนแล้วเด้อมาแต่วันที่9
เห็นบ่ โอ้เราบ่เห็นกันเนาะ
ครับนี่เบิ่งบรรยากาศครับลูกหลานเล่นน้ำ เป็นวันแห่งความสุขครับ น้ำเย็นครับเป็นน้ำห้วยธรรมชาติครับ น้ำจะไหล บอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นไปกินเลี้ยงกันเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้แล้วผมก็จะขึ้นไปนั่งกินกับเพิ่นนั่นแหละครับ แต่ขออนุญาตเฮ็ดคลิปลงก่อนมื้อนี้ ลูกครับมีแต่ลูกหลาน ฟังทางนี้ได้ยังกินกันนะ
กินปลา คอยไปมุดเอาปลามาแตะหวย
โอ
ปลาหวย
้ ข้อยอยากกินอีกตัวนึงแหมเฮ็ดจังใดบัดน่ะ
เอาเขาติดตั้งใส่แล้วก็ลง
เออเอามาบัดเนี่ยเดี๋ยวข้อยสิถ่ากินนะ เฮ้ยสุดยอด
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปทำให้ ทางนี้กินน้ำมักตุ้ม
น้ำหมักตุ่มพะนะ
น้ำมักตุ้มแซ่บๆ อร่อยอร่อย เอาไปเย็นๆไหมคะ
จะดีบ่
โอ้ยดีไหน แกะแกะ ไขหน่อยแหละ
ว่า
ว่า
บ่ได้แก้นี่แหละตอนมันบ่อยากดี
ครับกับบรรยากาศเมื่อแห่งความสุขครับ นะครับ บ่ยังบ่ออกครับเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ มีแต่ญาติพี่น้องมารวมกัน มากินข้าวนำกันเฮ็ดหยังสู้กันกินครับ พามาเบิ่งลูกหลานเล่นน้ำ ว้าว กับน้ำเย็นดีครับ แต่ระวังแต่เจ้าของสิล่มเท่านั้นแหละ เด้อ มัน ผมกับเมื่อนครับสิล่ม พระเฒ่าเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดก้อยป้า
ก้อยปลาย
คั่วป้าก่อน นายไปเสียบก้อยป้า ไม่ได้กินก้อยป้า
ไปถ่ายเจ้าตื่นแล้วเจ้าเท่าเขาคือว่าเหลียวแลเจ้าแท้ หลานน้อยก็ตื่นนะ
แจ็คอยู่ใจ ไอ้เลยน้องแจ็คอยู่ใจ
เพิ่นบ่เหลียวแล้วเจ้าเจ้าเท่าเจ้าตื่นแล้วแล้วนะ แต่พยายามบ่เข้าใกล้นะครับ <laughs> มันก็มีเสียงเพลงแว่วๆอยู่ แล้วก็ คอยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกัน บรรยากาศความสุขครับ
ไม่ละเนี่ย จอบเมียบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
ผู้สาวเล่นผู้สาวดอกไง
ก็บ่อยากอยู่หันมันมีเสียงเพลงเดี๋ยวลิขสิทธิ์สิเข้าผม
มันจำจอบผู้สาว มันจอบอีดอกนี่
มาเบิ่งลูกหลานเล่นน้ำครับ อยู่ตรงขึ้นไปหาพวกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเปิดเพลงกันเลยพยายามเลี่ยงออกมา ข้างนอก มาเบิ่งลูกหลานเล่นน้ำ ก็จะนั่งเล่น มีแต่ลูกแต่หลาน กับบรรยากาศธรรมชาติครับ อยู่ริมห้วยหลังหมู่บ้านครับ น้ำใสครับเดี๋ยวเห็นพื้นเลย ว้าย จะเล่นโดนแล้วบ่ละ บ่เอ้ยเล่นนะ จะกินข้าวแล้วบ่ บ่อยาก ครับ ก็จะได้ถ่ายแต่อยู่ไกลๆให้เบิ่งเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นเพิ่นมีเสียงเพลงกัน ข้าวหอก็หลายครับเครื่องดื่มก็หลายมานะ เป็นคนลงมากินกัน ครับผมกับบรรยากาศมื้อแห่งความสุขครับ ครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า น้องสาวน้องหยังก็มารวมกันลูกหลานก็เต็มครับ ถือว่าเป็นวันแห่งความสุขวันรวมญาติมื้อหนึ่งเลยครับปีที่แล้วก็อยู่จุดนี้แหละครับปีที่แล้วก็ลงมาเล่นน้ำจุดนี้คือกัน ถือว่าเป็นภาพประทับใจแล้วครับปีที่แล้ว แต่ละคนที่ได้มากันเนาะพี่น้องจากเวียงจันทน์จากเมืองโขงเพิ่นก็มารวมตัวกัน ก็ขอจะคงจะฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับโปรด ติดตามนะเด้อครับ ช่องน้อยๆช่องใหม่ๆ กับบรรยากาศมื้อแห่งความสุขครับ